เปิดคลิปมามื้อนี้ก็สิขอจัดการสองโตนี้กันซะก่อน มีแต่คนถามว่าอันลูกข่อยยามใดสิเอา ยามใดสิมีลูก นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย คันว่าลูกข่อยนี่ก็ได้ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็ว่าหยอกเนาะค่ะพี่น้องขา กะยังทันมีดอกค่ะ พุ้นละอีกประมาณจัก 2-3 ปีเนาะค่ะพี่น้องขา สิริกะคิดว่าบ่ทันสายดอก ตอนนี้ลูกเต้าเหล่าดากะสิขอแบบนี้ไปซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิถูกถ่ายไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เด้อค่ะพี่น้องขา ก็บอกได้เลยว่าคลิปนี้ดองไว้หลายเติบ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีเวลามาตัดลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เบิ่งติล่ะพี่น้องค่ะ พ่อของเฮานี่ก็ดีใจบักคัก เพิ่นก็ได้สั่งสิริมาว่าช่วงนี้อากาศหนาว ไปหาเสื้อหาหยังมาให้น้องใส่แหน่พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย จักผู้ใดเป็นลูกเป็นหมา สิริก็เริ่มบ่แน่ใจแล้วว่า ระหว่างสองโตนี้กับลูกๆในไส้เพิ่นฮักไผกว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย อันนี้ก็เว้าหยอกเว้าหัวเนาะค่ะ ก็สิเป็นความทรงความสุขของผู้เฒ่าหั่นล่ะค่ะ เฒ่าแล้วอยู่บ้านเหงาๆก็เป็นทรงเซ็งสันเด้เพิ่นว่า ก็เลยได้เก็บหมาสองตัวนี้มาเลี้ยง อันหมาสองตัวนี้ก็บ่ได้มาแต่ไสเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นน้องหมาจรแถวนี้หั่นล่ะค่ะ แม่เพิ่นก็มาคลอดลูกไว้ใกล้ๆค่ะ อีพ่อก็เลยสงสารก็เก็บมาเลี้ยงซั่นนะ เอา จบเรื่องสองตัวนั้น บัดนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวกันต่อ ก่อนสิมาเฮ็ดนี่ก็ล้างมงล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้สิริก็ไปตลาดแถวบ้านเฮามาค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ปลาทงปลาทู ดักด้งดักแด้ มื้อนี้สิริก็ว่าสิป่นปลาทูแล้วก็ทอดดักแด้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าดพี่น้อง ดักแด้แถวบ้านเฮานี่อ้วนบักคัก ทีแรกก็ว่าสิขั่วหั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยถามอ้ายว่าอยากกินแบบขั่วหรือแบบทอด อ้ายของสิริก็บอกมาว่าแล้วแต่น้องสุดสวยสิจัดให้เลย จัดไปค่ะ ทอดเลยบัดนี้ง่ายดี <laughs> พอถ้าเฮาทอดดักแด้แล้วแล้ว สิริก็สิทำการขั่วบักพริก เพื่อที่สิไว้เฮ็ดป่นปลาทูเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กลับบ้านมานี่ก็กินข้าวแซ่บๆซั่นเด้พี่น้อง โดยเฉพาะช่วงปีใหม่นี่สิเป็นช่วงที่ข้าวใหม่เพิ่นเพิ่งจะเก็บเกี่ยวแล้วหั่นนะ ก็สิเป็นข้าวหอมมะลิซั่นเด้พี่น้อง แถวบ้านสิริหั่นก็ได้ หุงออกมานี่ก็หอมหอมนิ่มๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินกับหยังก็แซ่บคือว่าหั่นล่ะค่ะ นี่ป่นปลาทูของเฮาก็สิป่นฮอดสี่โตพุ้นเด้อ เพราะว่าเมือบ้านแต่ละเทื่อนี่ก็ครอบครัวใหญ่บักคักเลยค่ะ นี่แค่ว่ามีสองสามครอบครัวหนึ่งเด้พี่น้อง เฮ็ดตั้งแม่นว่าหลายอย่าง สำหรับป่นปลาทูของเฮามื้อนี้ สิริก็สิมาขั่วกะทินำค่ะ ก่อนสิขั่วนี่ก็สิแยกไว้ให้อีพ่อก่อนค่ะ เพราะว่าอีพ่อของสิรินี่เพิ่นบ่มักกินหยังที่เป็นมันๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โดยเฉพาะของทงของทอด แกงกะทงกะทิแบบนี้เพิ่นก็บ่ค่อยมักปานใดค่ะ แต่ว่าที่เหลือนอกนั้นสิริเฮ็ดอันใดสู่กินก็ต้องกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่บาดนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สิริก็สิขอใส่ลูกโดดขั่วจักหน่อย ก็ย้อนว่าใส่บักพริกลงไปตอนตำน่ะใส่บ่หลาย ก็ย้อนว่าอีแม่เพิ่นกินบ่เผ็ด ครอบครัวของสิรินี่ก็บ่ค่อยกินเผ็ดปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็เลยสิติดมาแบบนี้หั่นล่ะค่ะ กินบ่เผ็ดแต่ใดแต่ไร ก็สิตัดภาพมาหลังครัวค่ะ บาดนี้สามพี่น้องนี่ก็นั่งจุ่มกันเว้านัวหัวม่วนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ย้อนว่าเพิ่นว่าน้องสาวสุดสวยคนนี้คือเฮ็ดกับข้าวโดนแท้เนาะ พี่น้องเอ้ย สิบ่โดนจั่งใด ครอบครัวใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็สิขอย่างใส่กันซะก่อน ความสุขยามเฮาเมือบ้านก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา กลับมาหาพ่อหาแม่หาญาติพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สิริก็จะสิบอกว่าเทศกาลนี้โดนๆสิมีเทื่อก็กลับมาบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาเติมแฮงใจ กลับมาให้กำลังใจคนที่อยู่บ้านนำ สำหรับคลิปนี้สิริก็มีความสุขหลายค่ะพี่น้อง ซั่นแล้วก็มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ